สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมีนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ จะเป็นคิวการดูดวงรายปักษ์นะคะ เป็นปักหลังนะของเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้มาเร็วหน่อยนะ ก็ช่วงนี้ว่างนะคะ ก็เลยทำคลิปให้ทันเวลานะคะ ไม่เลทนะ ก็เดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนโสดที่มีคนคุยนะคะ หรือว่ามีประเด็นความรักก่อนเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ไพ่ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณมีน ใบที่2หมายถึงบทสรุปความรัก แล้วก็ใบที่3หมายถึงตัวตนของคนที่คุณมีนคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ก็พลังงานนะคะดีมากเลยนะ ยินดีด้วยนะคะ คุณมีนเป็นธาตุน้ำราศีเดียวนะคะ ที่ความรักดีขึ้นนะคะ ในช่วงปักหลังเนาะ เป็น The Star เลยนะคะ ก็คือเมย์มองว่าอะไรก็ตามนะ ที่เป็นอุปสรรคนะคะ เป็นปัญหาในความรักของคุณอยู่ตอนนี้เนี่ย คุณมีนเยียวยาจิตใจตัวเองได้นะคะ รักษาใจตัวเองได้ คุณไม่ได้ปล่อยให้ความ วิตกกังวลนะคะ หรือว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยในความรักเนี่ยมันมาทำให้คุณรู้สึกแย่ หรือว่ารู้สึกกังวลใจใดๆแล้วนะ เหมือนคุณเป็นคนที่แบบอยู่เหนือปัญหาไปแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าใครได้ ดูดวงไปมาก่อนนะคะ ใน episode ก่อนๆนี้ก็คือว่าคนรักของคุณค่อนข้างที่จะแบบว่า in in out out อะค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ คือเขาค่อนข้างที่จะ เข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกดี แล้วเขาก็แบบว่าอาจจะทำตัวไม่ดี อาจจะแบบห่างไปแล้วก็กลับมาใหม่แบบนี้อยู่เป็นประจำนะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกปวดหัวกับคนคนนี้มากนะคะ คนคุยคนนี้ก็ ในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับคุณมีนก็ให้โอกาสเขาอะนะ เวลาที่เขากลับมาคุณให้โอกาสเขาก็จริง แต่ว่าคุณเหมือนกับให้โอกาสเขาแบบคุณระวังอะคุณรักแบบว่าคุณรักเป็นแล้วอะคุณรักตัวเองมากกว่าแล้วนะคะ ดังนั้นคุณก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรเขามาก แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเนี่ย ตอนนี้คุณก็รักษาจุดๆนั้นได้แล้วนะคะ คุณอยู่เหนือจากปัญหาเหล่านั้นแล้วนะ คุณมีพลังงานของสี่ดาบด้วย เมย์มองว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคง คุณชิล แล้วคุณก็ได้พักอะนะ ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้หรือเปล่านะ ในครั้งนี้ที่เขากลับมาอย่างที่เมย์บอกว่าช่วงปักแรกเนี่ยต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาก็จะกลับมาอีกนะ มาขอโอกาสไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า ตอนนี้คุณรู้สึกดี คุณไม่ได้รู้สึกแบบว่าเป็นกังวลใจอะแต่เมย์มองว่าส่วนมากคุณมีนจะให้โอกาสนะคะ ก็คือถ้าไม่ได้ให้โอกาสกลับมาคบเหมือนเดิม ก็คือคุณอาจจะให้โอกาส เป็นเพื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูกันไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูพลังงานฝ่ายเขานะ ก็ได้ใบเดียวเลยนะ เพราะมันค่อนข้างจะชัดเจนเนาะ ไพ่5เหรียญเนี่ยค่ะ มันเป็นพลังงานของการที่ว่า ง้อนะพูดง่ายๆก็คือคุณมีนเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่เดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะก็มันในความรักเนี่ยมันก็มีอุปสรรคนะคะมันก็อากาศหนาวก็เปรียบเหมือนกับอุปสรรคในความรักเนาะต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บนะคะคุณมีนก็ป่วยเขาก็แบบมีการเข้าเฝือกที่ขาด้วยเห็นไหมก็คือบาดเจ็บทั้งคู่นะก็คืออาจจะมีการเถียงกันทะเลาะกันผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายในความสัมพันธ์อย่างที่เมย์เกริ่นไปบอกว่ามัน in in out out อ่ะมันไม่ได้ราบรื่นนะความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แต่ณตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาเองจะบาดเจ็บนะคะแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเขาคุณก็เดินของคุณนะถึงแม้ว่าคุณจะอนุญาตให้เขาเดินตามอยู่เนี่ยแต่คุณก็คือเดินแยกอะนะดังนั้นเนี่ยเมย์เลยมองว่าการที่เขายังเดินตามคุณอยู่ทั้งที่คุณไม่ได้สนใจอะก็คือการที่เขาง้อคุณแล้วนะคือเขากลับมาแบบ เหมือนกับ ยอมรับอะค่ะว่าตัวเองก็คือขาดคุณมีนไม่ได้แล้วก็คือทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่ในความสัมพันธ์อะตอนนี้คือเขายอมคุณมากนะเขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยความรักให้กับคุณเหมือนเดิมแต่ในเรื่องของนิสัยเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ไม่ได้เนี่ยอันนี้เราต้องเป็นกรณีกรณีไปนะคะแต่ตอนนี้มองว่า พลังงานของเขาก็คือว่าเขายอมที่จะทำตามใจคุณยอมง้อคุณยอมทุกอย่างอะนะประมาณนี้แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็คือ อยู่ในสภาวะที่ทำใจได้ทุกอย่างไม่ว่ามันจะให้โอกาสแล้วจะดีหรือว่าจะร้ายคุณก็คือไม่ได้สามารถทำร้ายจิตใจอะไรคุณได้แล้วคุณแข็งแกร่งแล้วอะนะคะคือแผลคุณหายแล้วว่างั้นเถอะ บทสรุปความรักมันดีค่ะก็ไม่ได้อยากให้แบบว่าไปคิดว่ามันจะแบบว่าจะต้องแบบลงเอย happy ending ตลอดไปเสมอไปนะแต่เมย์มองว่าในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีพลังงานดีๆนะอย่างน้อยเนี่ยก็คือช่วง 1-3 เดือนเนี้ยการที่ว่าเขากลับเข้ามาครั้งนี้เขาจะทำตัวดีขึ้นน่ะเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยแหละนะก็สามคทาหมายถึงการที่ว่ามองอนาคตร่วมกันนะคะรอคอยนะรอคอยสิ่งดีๆนะคะมันหมายถึงว่าการมีความหวังความหวังมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเมย์ก็บอกแล้วว่าตัวคุณมีนเองอะถึงแม้ว่าคราวนี้เขาจะทำให้คุณผิดหวังอีกอะคุณก็ไม่เจ็บเพราะว่าคุณรักตัวเองแล้วไงคะนะนั่นคือพลังงานที่มันดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับเราตอนนี้คุณมองนะคะว่ารอให้เขาทำสิ่งดีๆแล้วก็มองว่าเขาจะเปลี่ยนนิสัยได้ไหมมองว่าความรักมันจะสามารถเป็น Ace of Cups ได้ไหมนะคุณรออยู่คุณรอดูอยู่ว่าคุณให้โอกาสแล้วแหละแต่ว่าก็คือ ก็ยังมีอาการของการที่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจแบบ 100% ว่า รักเขาเต็มหัวใจเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยคะคุณยังมีการรอคอยที่จะดูผล แห่งการกระทำของเขาอยู่ก็คือรอว่าเขาจะเป็น Ace of Cups ให้คุณได้ไหมเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ได้ไหมอะนะประมาณนี้นะก็คือการรักแบบว่ามีสตินะคะรักเป็นนั่นเองนะแล้วก็ในหลายๆคู่เนี่ยเมย์มองว่าแนวโน้มที่ว่ามันจะสำเร็จมันจะดีอะนะมันจะกลับมาแล้วมันมั่นคงได้อะมันมีสูงนะคะดังนั้นก็ยังไงก็พลังงานดีๆก็รับไว้แล้วกันนะคะแต่ก็ยังไงเราก็มีสติในความรักอยู่แล้วเนาะก็ไม่มีปัญหานะคะโอเคค่ะวันนี้ไพ่มันดีก็ไม่อ่านให้ยาวนะคะเดี๋ยวเมย์ขอไปอ่านในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือว่าเป็นแฟนกันมานานแล้วนะ สำหรับปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ คนที่มีคู่เนี่ยนะ ตัวคุณนะถ้าเกิดว่าเคยทะเลาะอะไรกันกับคู่นะ แล้วก็สามีหรือภรรยากลับมาง้อเนี่ยเมย์มองว่าตอนนี้เนี่ยคุณเองรู้สึกเฉยๆแล้วนะคะ ไม่ได้รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าจะ มีเขาเรียกอะไรอะอารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์ รักแรงหรือว่าโกรธแรงอะไรแบบนี้แล้วมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนกับรักษาจิตใจตัวเองในส่วนที่เขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ได้แล้วอะนะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะ เช่นถ้าเกิดว่าเขาเคย ไปมีสัมพันธ์กับคนอื่นนะ แล้วเขาขอโอกาสกลับมาหาคุณมีนอีกครั้งหนึ่งคุณมีนก็คือเหมือนกับรักษาจิตใจในส่วนที่ว่า อารมณ์ที่คุณโกรธหรือว่าแค้นที่เขาแอบไปมีคนอื่นอ่ะคุณตัดตรงนั้นทิ้งได้แล้วอ่ะนะแล้วการที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขากลับเข้ามาก็คือ เป็นการให้โอกาสคนที่เคยคือเป็นสามีภรรยากันเฉยๆแต่คุณไม่ได้มีความแบบ ไม่จะอธิบายยังไงดีอ่ะคุณไม่ได้มีความ อาฆาตแค้นหรือว่าโกรธมากเพราะว่ารักมากแล้วอ่ะเหมือนกับคุณรักตัวเองมากแล้ว คุณรู้ว่าการที่เขาไปทำผิดอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอะไรของคุณเลย มันเป็นความผิดของเขาดังนั้นคุณก็เลยไม่เอามันมาใส่ใจแล้วนะคะ คือ The Star มันหมายถึงการที่รักษาเยียวยาจิตใจตัวเองหายขาดแล้วเนาะแล้วก็มีสี่ดาบเข้ามาด้วยมีความรู้สึกว่าอารมณ์คุณมันมั่นคงมากตอนนี้มันไม่มีอะไรจะมาเหวี่ยงคุณได้แล้วอะคือคุณรู้สึกดีกับตัวเองแล้วจิตคุณดีแล้วอะค่ะนะซึ่งเก่งมากนะคะคุณมีนคือถ้าเกิดว่าคุณมีนท่านไหนที่ผ่านแบบประสบการณ์ความรักที่มันไม่ค่อยจะราบรื่นนะในชีวิตสมรสน่ะอย่างที่ไม่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เช่นเรื่องของกับมือที่3นะหรือถ้าไม่ใช่เรื่องของมือที่3มันก็มีปัญหาอื่นๆอีกได้มากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือว่านิสัยที่เข้ากันไม่ได้หรือว่าใบมุกต่างๆเนี่ยที่คู่ของคุณเขาเป็นน่ะตอนนี้คุณมีนแบบไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นแล้วแล้วคุณก็คือให้โอกาสเขาอยู่ในชีวิตสมรสนี้ก็คือการให้โอกาสคนคนหนึ่งอะค่ะโดยที่คุณไม่ได้เอาเขามาเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วอะเนาะคือลักษณะว่าคุณเผื่อใจแล้วว่าโอเคถ้าเกิดว่าเขาล้มเหลวอีกในคราวนี้คุณก็พร้อมที่จะปล่อยเขาไปแบบถาวรโดยที่คุณจะไม่รู้สึกว่าผิดหวังอีกอะนะเมย์มองว่าคุณมีกำแพงที่แบบรักษาใจตัวเองได้แล้วอะนะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้พลังงานของเขาอะนะคู่สมรสของคุณเนี่ยเขากลับมาง้อคุณแบบเต็มที่แล้วนะคะอย่างที่เมย์อธิบายไปแล้วในส่วนคนโสดมีประเด็นน่ะก็คือไพ่ใบนี้5เหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่า ชีวิตรักที่มันมีอุปสรรคนะเนี่ยอากาศหนาวหิมะตกมันเปรียบเสมือนอุปสรรคในความรักนะคะแล้วคุณสองคนก็บาดเจ็บทั้งคู่นะคนข้างหน้าเนี่ยเปรียบเสมือนคุณมีนนะคะที่เดินไปแบบอาจจะไม่สบายนะคะแต่ก็เดินเท้าเปล่านะคะก็ยังคงแบบมีอุปสรรคอยู่ยังคงไม่ได้รู้สึกสบายตัวนะคะแต่ก็ยังเดินไปด้วยกันคุณยังอนุญาตให้คนคนนี้ที่ขาหักเนี่ยเดินตามคุณแต่คุณไม่ให้เดินคู่ไปกับคุณแล้วอะนึกออกไหมคะคุณให้โอกาสเขาแบบอย่างเงี้ยนะคือให้เธอเดินตามฉันมาแล้วกันนะเธอ ดีพอเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังอะไรแบบนี้ก็คือยังให้โอกาสคนรักเดินตามอยู่เขาก็คือยังง้อคุณอยู่นะคะแต่ในความสัมพันธ์ที่มันบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่มาแล้วไงนะก็คือพลังงานของเขาตอนนี้ก็เหมือนพยายามทำทุกอย่างให้ความรักมันกลับมาดีได้เหมือนเดิมอ่ะเราก็รู้ด้วยว่าตัวเองเป็นคนที่ผิดนะคะเดี๋ยวเมย์แจ้งนิดนึงว่าพลังงานสามารถสลับข้างได้นะคะสำหรับชาวสองนะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะโดนคู่สมรสของคุณที่เป็นชาวมีนเนี่ยอาจจะทำร้ายคุณแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณบาดเจ็บแล้วก็รักษาเยียวยาจิตใจตัวเองได้แล้วคุณมีนกำลังง้อคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็ประมาณนี้นะบทสรุปความรักนะคะมันเป็นไพ่ที่ดีนะเพราะว่ามันยังมีพลังงานของการอยู่ร่วมกันอยู่นะมันไม่ได้เป็นการเลิกลากันนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณมีนเนี่ยก็คือยังให้โอกาสเขาอยู่นั่นเองนะคะแต่เป็นการให้โอกาสแบบว่าคุณยังมองดูอยู่ว่ามันจะ ไปรอดหรือเปล่านะอย่างที่เมย์บอกแหละค่ะว่าตัวคุณนั้นเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วจิตใจคุณเข้มแข็งแล้วคุณให้โอกาสเขาที่จะเป็น Ace of Cups ให้คุณก็คือคนรักที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าคุณเองก็ยังคงมองอยู่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นแบบนั้นให้คุณได้หรือเปล่านะคะก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะรับเอาพลังงานดีๆไปเลยเนี่ยก็คือมองว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้เขาน่าที่จะสำนึกแล้วจริงๆนะคะแล้วก็น่าที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะคะจริงๆนะอย่างน้อยก็คือในพลังงานในช่วง1เดือนถึง3เดือนนี้เขาน่าจะแบบว่ากลับมาในระยะที่มันยาวขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่ว่าไปไปมามาไปไปมามาแบบนี้เนี่ยที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะเมย์จึงมองว่าพลังงานมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะในความรักนะคะสำหรับชาวมีนดังนั้นก็วันนี้ก็ไม่อ่านยาวนะก็ดีใจด้วยนะคะที่ตัวคุณนั้นเยียวยาจิตใจตัวเองได้แล้วแล้วก็ไม่ว่าคนรักที่มาขอโอกาสจะ ดีหรือไม่ดีก็ตามคุณก็คือไม่สามารถทำร้ายใจคุณได้อีกแล้วนะคะประมาณนี้นะ engagement นะคะไพ่ดีอีกแล้วนะเนี่ยคุณสองคนก็คือได้คืนดีกันนะมีการให้โอกาสกันนะคะไม่ได้มีการเลิกลาเนาะแล้วก็ เหมือนกับคุณสองคนจะ เหนียวแน่นมากขึ้นน่ะมีการพัฒนาความรักมากขึ้นถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนคุยอยู่นะยังไม่ได้ให้สถานะการกลับมาของเขาครั้งนี้เนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับว่าเมื่อก่อนคุยกันตอนนี้กลับเข้ามาเนี่ยก็คือเหมือน คุณจะต้องแบบให้สถานะแล้วก็มีคอมมิชเมนต์ที่มากขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยคุณสองคนจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะคือมันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอะถ้าคุณให้โอกาสนะส่วนในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วเมย์มองว่าการที่เขาเคยทำผิดเนี่ยแล้วที่เมย์บอกไงว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อง้อคุณเนี่ยเมย์มองว่าจะทำให้คุณสองคนได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงกันมากขึ้นแล้วก็จะรักกันมากขึ้นน่ะถ้าเกิดแบบให้โอกาสกันนะคะก็คือจะมี การเสียสละให้กันมากขึ้นก็คือทางฝ่ายเขาเนี่ยก็คือจะให้คุณเยอะกว่าที่เคยให้อะนะคะมันจะดีขึ้นนะ engagement ก็คือการกลับมา อยู่ด้วยกันการดีกันนั่นเองนะคะก็ดีใจด้วยนะคะชาวมีนสำหรับเดือนนี้นะคะปลายเดือนนี้ก็ดวงดีขึ้นแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคำทำนายนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเมเม่ชาแนลนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ